นี่
ตัวไหนตัวเก่าเอาคักๆไงดู
ที่เก่าเนาะ
ฮะ
ที่เก่าวะ
749
ที่เก่าตัวเก่าละ
โอ้ยเสียงดังดีเนาะ
เอาตัวเก่าละ
ตัวเก่า
คือว่า
เด้อ 749
849เนาะมันสองตัวเลยนะ
ฮะ
ไม่849เนาะ
749 849
แม่นเนาะ อีกตัวนึง
แมลง กินปีไหมในแมลง
บ่ได้กินก็บ่กินเขาดอก
อยู่บ้านเลย
อยู่บ้านซื่อ
มาฉลองปีใหม่ด้วย
บ่ มันเป็น
แมลงเข้าดาวแล้วแมลงเด้อ
บ่ได้กินตัวเขาดาวดีสิ
แมลงมา แมลงเข้าดาวหน้าบ้านนี่ละ
โอเค
มาเริ่มแมลงอ่ะมันว่างอ่ะ
ที่เราสะ
<laughs>
เอาซะละเอา
ตัวไหนก็749
ที่เก่า
849สองตัวเลย
แม่นสองตัวซะเลยละ
ตัวไหนตัวสองไอ้สองตัวนะสองตัวล่างไหม
ตัวล่าง มันบอกเกียร์สองออก69แล้วเด้อ
โอ้7269
บอกว่า69บ่ได้ลงหรอก
ฮะ
62 69บ่ได้ลง
ไม่ได้ลง
72เนาะ
72
แต่เกียร์สองมันพี่ออก69ตัว
แต่72มาออกมันออก69เลย
แม่น
เอา
ตามนั้นเนาะ
8เอ้ยก็849 749แล้วก็72 69
แม่นแต่
ตามนั้นเท่านั้น ออกก็ออกบ่ออกก็บ่ออก แค่นั้นตัวเนาะ
ตอนนี้
<laughs>
เออเลขอ่ะ
เออ
มันกันมันมีอัน
มาแล้วใส่ก่อนนี่
ไปซื้อเบียร์ให้เขา
โอ้ โอ้
เตยไหม
เดี๋ยว
เขาเยอะ
แรงเข้าดาวอยู่
ต้องไปไหนมาวันยุ่งเนี่ย
วันผมไป กินเลี้ยงอยู่สตึก
อ๋อ
เมาหัวกระเฟื่อนนี่กันอีกไร
โอ้มาแล้ว
<laughs> หัวกระเฟื่อนนี่แล้วเนี่ย เอาโชคดีโชคดี
เอาโชคดีบ่ผิดหวังดอก
บ่ผิดหวังดอก
แม่น
อย่าให้พี่น้องผิดหวังอีกเด้อ
บ่
749 849 72 69
เท่านี้นะมีเท่านี้เลย
มันตำโพดจะงวดนี่แม่เนาะ
สามตัวตรงๆเนาะ
เออเห็นตำสามตัวตรงนี้ไหมเนาะเออ เดี๋ยวรถมาอยู่รถมาอยู่ใจเย็นๆฮะ
จะเป็นแบบไหนเนาะ จะเป็นแบบไหนเนาะ
มารถคือสิ่งนี่เถอะนะรถไฟฟ้าเนี่ย
เออ น้ำมันน้ำมันบน
<laughs> ฮะ ว่า
เอาแต่เด้อ
ตัวไหน749 849 72 69ไปอาดลาดแล้วมาที่นี่ พ่อไสวบุรีรัมย์749 849 72 69 จัดตัวครับพี่น้องเอ้ยมาที่นี่